ตุ๊กตาเหรอคะ
ค่ะ
อืม
สำหรับลูกสาวคนโต
ใช่เมื่อวานสำหรับลูกสาวคนเล็กค่ะคนโตเสียสละให้คนเล็กไปก่อนนะคะ
ไม่ได้เสียสละพ่อล็อกไว้เลยว่าให้คนเล็กก่อนเพราะเขาป่วย
วัน อ้าว อ๋อให้เป็นกำลังใจวันนี้
ก็เลยให้คนเล็กไปเมื่อวาน
พี่สาวได้รับแล้วนะคะ
พี่สาวจะโวยวายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือตัวของพี่สาว
น้อง น้องมิชลิน
ก็บอกว่าแข็งแรงมากดูแล้วรูปร่างเขาเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆจริงๆมันคือล้อยาง
อืม ไม่ใช่กล้าม
แล้ว ไม่ใช่กล้ามก็อาจจะเป็นกล้ามก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ทำให้ผมรู้ว่า มิชลินที่ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของยางรถยนต์ใช่ไหม มันเป็นเรื่องของมิชลินสตาร์หรือมิชลินไกด์ด้วยมันเป็นต้นตอ ของ พวกนี้ที่มิชลินสตาร์ที่เราบอกว่าร้านอาหารที่อร่อยแล้วมันจะได้ ป้ายมิชลินเนี่ยเคยรู้มาตั้งนานแล้วว่าร้านไหนอร่อยจะมีป้ายมิชลินแต่ตอนนี้เพิ่งจะรู้จากตัวนี้ที่เราได้รับมาในงานที่ไทยพัฒน์ว่า
ป้าย
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งของผู้ที่ก่อตั้งมิชลินยางรถยนต์เนี่ย ต้องการให้คนเดินทางพอเดินทางแล้วก็ต้องขับรถยางก็อาจจะต้องเก่าต้องสึกอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ขายยางเพิ่มขึ้นเขาก็เลยทำมิชลินไกด์กับมิชลินสตาร์ขึ้นมาร้านอาหารที่อร่อยสถานที่ที่ต้องเดินทางเพื่อให้คนเดินทางและก็มีโอกาสได้เปลี่ยนยางรถยนต์และมีโอกาสได้ขายยางรถยนต์เพิ่มขึ้น
อ๋อ เออ ที่มาแบบนี้นี่เอง
ครับดังนั้นคุณก็จะเห็นว่า มิชลินสตาร์มิชลินไกด์แล้วก็มิชลินยางรถยนต์คือสิ่งเดียวกัน
น้องแน่นมากเลยค่ะอาจารย์
คือน้องคนนี้
<chuckles>